สวัสดีครับบ่าวติมาแล้วครับวันนี้มาทำ Review รองเท้าแล้วครับเพื่อนๆวันนี้มีรองเท้า แปลกๆรุ่นหายากนะครับเข้ามาเปลี่ยนพื้นเพื่อนๆ ก็อยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ เป็นรองเท้า New Balance รุ่นลายธงชาติอังกฤษ รุ่นนี้หายากเลยนะฮะเป็นของ New Balance พื้นนี้หายไปแล้วลูกค้าเขาเก็บไว้แต่หนังนะครับเขา เขาส่งมาให้ทำ ไอ้ของ New Balance นะฮะ พื้นเดิม ไม่มีครับ ลูกค้าบอกว่าใส่พื้นอะไรก็ได้ให้ดูสวยนะครับเพื่อนๆ ผมว่าผมจะแปลง New Balance เป็น <laughs> เป็น Air Force One เพื่อนๆนี่ตัวนี้ New Balance จะแปลงเป็น Air Force One ผมไปซื้อพื้นมาแล้วเพื่อนๆนะ พื้น เนี่ย พื้นแอร์เนี่ย Air Force One เนี่ยครับ ตัวนี้นะก็จะมาประกบแบบนี้นะเพื่อนๆนะ นะ สวยดีเหมือนกันนะครับ New Balance เป็น Air Force One <laughs> แปลงกันเพื่อนๆแปลงเป็นงานแปลงครับพื้นเดิมไม่มีของ New Balance แต่ลูกค้าก็ ก็อยากเอาหนังไว้อะตัวนี้พื้นยังสวยอยู่นะ New Balance ลายธงชาติอังกฤษเนี่ยมันหายากนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนพื้นอะไรก็ได้ให้ดู match กับรองเท้าเขา ไม่ต้องเอาทรงเดิมเปลี่ยนทรงใหม่นะเพื่อนๆนะผมเลยใส่พื้นตัวสีดำนี้ไป นะเป็น Air Force One Air นะครับ โอเคกาวแห้งแล้วก็ปั๊มประกบเพื่อนๆ กาวแห้งแล้วประกบเข้าไป กบหัวกบท้าย ชึบ ประกบเสร็จแล้วก็กดให้เข้าร่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเย็บเดี๋ยวเรามาเย็บกันนะครับ เย็บเราก็ เตรียมเชือกเทียนนะครับ นี่เชือกเทียนแล้วมาเย็บกันเลยครับเพื่อนๆนะ เย็บกันเริ่มด้านในก่อน ดึงเชือกยาวแขนหนึ่ง นะครับแล้วมันก็พันสองรอบนะครับ พันอย่างนี้สองรอบ เย็บก็แทงเข้าไปด้านในนะครับ นี่แบบนี้ ดึงเชือก ชึบ นี่เย็บนะครับ New Balance ลายธงชาติอังกฤษนะฮะเปลี่ยนเป็น New เปลี่ยนเป็น Air Force One นะครับเพื่อนๆ ก็ สวยอยู่นะครับเปลี่ยนไปหลายคู่แล้วแหละผมทำไปหลายคู่แล้วแหละ New Balance มันไม่มีพื้นนะครับ ส่วนมากลูกค้าก็มาเปลี่ยนเป็น Air Force One นี่เย็บ เย็บไล่ไปทำร่องเดิมร่องที่เขามีอยู่แล้วนะพื้นที่ผมซื้อมามันมีร่องนะครับ นี่ เย็บเข้าไป เนี่ยเย็บเพื่อนๆเย็บแบบนี้จนรอบนะครับเดี๋ยวทำเสร็จผมให้เพื่อนๆดูผลงานนะ เดี๋ยวผมเย็บไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอดูผลงานกันนะ ครับผมเพื่อนๆเสร็จแล้วครับ New Balance New Balance ลายธงชาติอังกฤษนะฮะเปลี่ยนเป็น Air Force One เพื่อนๆพื้นเดิมเป็นอย่างนี้นะพื้นเดิมของเขา New Balance ก็ทรง New Balance นะพื้นเดิมแต่พื้นตรงนี้หมดอายุยุ่ยนะครับตรงโฟมลูกค้ามาเปลี่ยนพื้นพอเอาทรงไหนก็ได้ให้สวย ผมเลยเปลี่ยนเป็นทรง Air Force One เพื่อนๆเห็นไหม New Balance Air Force One มีคู่เดียวในโลกนะฮะ <laughs> มีแต่ร้านบ่าวตินะฮะ Air Force One New Balance Air Force One ลายธงชาติอังกฤษเพื่อนๆสวยไหมดูนะนี่ ลูกค้าก็เสียดายหนังเขาบอกมาเปลี่ยนพื้นอะไรก็ได้ผมจะใส่ Air Force One ไปนะครับ นี่เป็นลายธงชาติอังกฤษเห็นไหม สวยไหม New Balance Air Force One กับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยครับน่าสวยนะฮะมีเย็บมาเรียบร้อยนะครับลายธงชาติอังกฤษเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นเลย New Balance Air Force One มีคู่เดียวในโลกเพื่อนๆเห็นไหม นะสวยไหม สวยนะครับเพื่อนๆคนไหนมี New Balance หนังดีๆพื้นยุ่ยนะฮะมาเปลี่ยนร้านผมได้เป็น Air Force One ได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมสวยนะครับเห็นไหมฮะบ่าวติคนเดิมนะฮะรักนะครับจุ๊บจุ๊บ Air Force One New Balance ครับผม